โซเชียลชื่นชมชีวิตหลังเป็นพ่อ ยลโฉมน้องรินณา ลูกสาวของตูมตาม น่ารักน่าชัง พ่อติดลูกหนักมาก นักแสดงหนุ่มหน้าตาดี ตูมตามยุทธนา หลังได้แต่งงานกับภรรยาสาว อาหลี อัฐริญญา เมื่อต้นปีที่ผ่านมา หนุ่มตูมตามก็หวานมากๆ โพสต์รูปคู่ภรรยาสาว เติมความหวานอยู่ตลอด ไม่นานก็ประกาศว่าอาหลีกำลังตั้งครรภ์อยู่ ทั้งคู่กำลังจะเป็นพ่อและแม่ที่น่ารัก ล่าสุดตูมตามได้โพสต์ภาพในอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพที่ตูมตาม อาหลี และลูกน้อย ในที่สุดก็มาถึงตูมตามได้เป็นคุณพ่อเต็มตัวแล้ว จากพ่อเสือสุดโหด กลายเป็นคุณพ่อสุดคลั่งรัก มอบความรักให้สุดหัวใจ โลกทั้งใบมอบให้กับน้องรินณา และอาหลีภรรยาสุดที่รัก ซึ่งมีรายการชื่อดังได้ไปสัมภาษณ์ถึงบ้าน ถึงกับเอ่ยปากว่า ทักว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปมาก เพราะตูมตามเคยพูดไว้ในรายการว่าจะไม่แต่งงาน แต่มาถึงวันนี้ได้แต่งงานมีภรรยาที่น่ารัก และมีลูกน้อยที่เป็นโลกทั้งใบของทั้งคุณพ่อและคุณแม่ ยินดีกับทั้งคู่ด้วย เรียกว่าเป็นครั้งแรกของการเปิดตัวลูกสาวอย่างเป็นทางการบนหน้าจอทีวี พิธีกรจอมป่วนตีท้ายครัว ยกพลกันอย่างพร้อมเพรียง ไปบุกประชิดถึงหน้าบ้านของคุณพ่อป้ายแดงคนล่าสุด ตูมตามยุทธนา ที่ตอนนี้รับบทในชีวิตจริง มาเป็นคุณพ่อบ้านแบบฟูลไทม์สุดคิ้ว ที่เปลี่ยนจากพ่อเสือสุดโหด มาเป็นคุณพ่อแมวเหมียว สุดคลั่งรักแบบหัวปักหัวปั๊มชนิดตะโกนให้โลกรู้ว่าทั้งรักทั้งทุ่มเท ทั้งชีวิตให้กับน้องรินณา ลูกสาวสุดน่ารัก และอาหลีภรรยาสุดที่รัก ซึ่งวันนี้เหล่าพิธีกรก็ถึงกับออกปากทักถึงความเปลี่ยนแปลงจากครั้งที่แล้วที่มาบุกบ้าน และตูมตามยังเปิดใจพูดในรายการว่าตอนแรกจะไม่แต่งงาน แต่พอมาถึงวันนี้เรียกว่าเปลี่ยนไปแบบคนละขั้ว รวมไปถึงแนวคิดการใช้ชีวิตและมุมมองต่างๆ ภายในบ้านที่ปรับเปลี่ยนให้ทุกมุมเป็นมุมของลูกและของครอบครัว โดยฟังก์ชันต่างๆในบ้านของหนุ่มสุดเฟี้ยว กลับกลายเป็นบ้านเพื่อลูกน้อย รินณาที่แท้ทรู เรียกว่าเปรียบเทียบแบบ before กับ after ก็ยังน้อยไป